GIFT ครับ part 2เหมือนกัน วันนี้เขาเรียกอะไรนะ วันนี้ผมเห็นเป็นการปิดเขียวในแนวรับ ปิดเขียวในแนวรับนะ แต่เขาก็ปิดเขียวมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็มีแดง2แท่ง แล้วก็วันนี้ก็เขียวอีกแล้ว ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ แนวรับนี้หมายถึงว่าแนวรับนี้เป็นจุดเข้าที่ได้เปรียบหรือเปล่า นะครับดูแบบนี้ก่อน GIFT ครับ ราคาปัจจุบัน2บาท64ตังค์ราคาเส้น200วัน2บาท23ตังค์มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ขึ้นไหม นี่ไหม แล้วก็ลงโอเคไหม ภาพใหญ่ภาพใหญ่ ปึ๊บ นี่ ไม่มองเส้น200วันนะครับ แต่เรามองอันนี้ ถูกไหม ถูกไหมคุณมองเหมือนผมไหม ทฤษฎีซื้อถูกขายแพง GIFT ยังอยู่ในโซนที่ถูก นะครับประมาณนี้นะให้มองภาพใหญ่ให้มองแค่นี้ก่อน ปรับเป็น day ย่อกราฟย่อกราฟวืบ ต้นเทนจ๋าของ GIFT อยู่ไหน ประมาณนี้ครับ ต้นเทนจ๋าเขาอยู่ประมาณนี้ประมาณ2บาทไหม ประมาณ2บาทนิดๆนะประมาณ2บาท20ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นไปอีกกรอบหนึ่งครับ นี่เห็นไหม ยังอยู่ step 2อยู่เลยยังไปไม่ไกลนะครับยังไปไม่ไกลแล้วย่อตัวมาด้วยนะยิ่งเป็นโอกาสเข้าที่ได้เปรียบเลยตรงนี้นะ เป็นแนวรับที่แบบย่อตัวมาสวยแล้วนะอะไรเงี้ย มีใครไปเคาะ3บาทไหม ยอมรับมา <laughs> นะ อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับคือตรงนี้เลยถูกไหม แนวรับแรกเนี่ย2บาท52แนวรับถัดมา2บาท42ถูกไหม แนวรับถัดมาเอาแบบหลังพิงฝาเลยนะหลังพิงฝาละ2บาท34หลังพิงฝาละ นะครับ แนวต้านล่ะ แนวต้านสูงสุดตรงนี้เลย3บาท26ตังค์ นะครับ ลองแบ่งครึ่งทางหน่อย ใช้แนวต้าน3.26 บาทกับแนวรับ2.34 บาทนะครับ ประมาณ2.80 บาทเนาะ แบ่งไว้ก่อนแบ่งไว้ก่อน2.80 บาท โอ้เป๊ะหัวนี้พอดีเลย หมายถึงเป๊ะหัวนี้ครับ เนี่ย นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เอาดูกรอบของ GIFT ก่อนครับ แนวต้านสูงสุดในกรอบนี้คือ3.26 บาทตังแนวรับต่ำสุดในกรอบนี้คือ2.34 บาทค่ากลางอยู่2.80 บาท ถ้า GIFT เนี่ยครับ ยังไม่ผ่าน2.80 บาทจะเล่นกรอบล่างคือใต้2.80 บาทถึง2.34 บาท คุณจะสะสมแนวนี้ก็ได้คุณจะปั้นหรือคุณจะเก็งกำไรล่ะคุณดูงบหรือยังคุณดูธุรกิจหรือยังคุณดูปันผลหรือยัง หนี้สินสินทรัพย์เป็นไงบ้างกลับไปดูซะนะครับ เรามี part แรกให้ดูแล้วนะครับ แต่ถ้า GIFT เนี่ยผ่าน2.80 บาทได้โอกาสจะขึ้นมาหา วิ่งกรอบบนแล้วนะถึง3.26 บาทตังค์ประมาณนี้ครับ แนวต้านแรกเท่าไหร่ นี่เลย ไฮของแท่งเทียนนะครับ แนวต้านถัดไป2.72 บาทและ2.80 บาทเนี่ยผ่านได้วิ่งกรอบบนละ ดูแล้วกันครับว่าวันนี้จะผ่านไหมนะ แนวต้านไป2.92 บาทครับ แล้ว3.20 บาทแล้ว3.26 บาทแนวต้านนี้ ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับ สรุปแผนก็ประมาณนี้นะของเก็งกำไรมาวาด นะครับ ประมาณนี้นะ หรือจะลงมาแค่นี้ หรือว่า2.52 บาทเอาอยู่แล้วนะครับขึ้นต่อเลยก็ได้นะ เราวาดไว้2แผนถูกปะ นะครับนะครับอาจจะเป็นแบบว่า2.52 บาทเอาอยู่แล้วก็จะไม่หลุด2.52 บาทแล้วก็จะเริ่มขยับตัวขึ้นนะครับเก็งกำไรประมาณนี้นะครับ กลางทางอยู่2.80 บาทนะครับกลางทางอยู่2.80 บาทผ่านได้เนี่ยเจอกัน3บาทกว่าๆเลยนะครับ ต่อไป ถ้าระยะยาวล่ะผ่าน3.20 บาทผ่าน3.26 บาทไปไหนต่อ นี่ ยอดนี้รออยู่ครับ ขยับไป ตีให้ก่อนนะ นี่ครับถึงตรงนี้ก็จะเริ่มย่อแล้วล่ะ4.7 บาทเนี่ยใช่ไหม ถ้าเลขกลมๆก็5บาทก็ได้ครับ ประมาณนี้ ขยายหน่อย โอ้โหแท่งนี้ดุเหมือนกันนะเนี่ย ไส้ยาวเฟี้ยวเลย บางคนเขาเล่นแบบไม้หนักๆนะครับเขาก็อาจจะต้องแบบว่าตีแนวรับแนวต้านเยอะหน่อย เพื่อการใช้เป็นจุดคัดแล้วก็ใช้เป็นจุดแบ่งขาย ถามว่าผิดไหมเรื่องนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับแล้วแต่แผนคนครับ คนนักลงทุนล้านคนแผนไม่เหมือนกันทุกคนครับ เนาะ มันเป็นเรื่องปกติครับ ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ โอ้ยเห็น5บาทนี่ก็ยิ้มแล้วนะครับแต่จะรันไหวไหมล่ะจะรันไหวไหมนะครับ ถ้าผ่าน3.20 บาทผ่าน3.26 บาทได้โอกาสก็จะเห็น 4-5 บาท 4-5 บาทนะครับก็ไล่กันไปนะครับไล่แนวต้านกันไปนะครับดูว่าจะปั้นพอร์ตหรือว่าจะรันยาวคุณก็ต้องกลับไปดูอะไรมั่งล่ะดูงบดูธุรกิจดูกำไรสุทธิหนี้สินปันผลสินทรัพย์ เอามาประกอบกันแล้วคุณมาให้คะแนนถ้ามันเกิน 70% เงี้ยคุณก็น่าจะมาใช้ปั้นพอร์ตกับ ราคาหุ้นที่อยู่แนวรับและย่อตัว และเริ่มปิดเขียวไปบ้างแล้วยืนแล้ว4แท่งตอนนี้นะครับแล้วคุณก็อ่านแนวรับไว้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณจะเอาปั้นพอร์ตเนี่ยคุณจะเก็บสะสมในแนวรับไหนต่อไป นะครับประมาณนี้นะแต่ถ้าสายเก็งกำไรเงี้ยก็ต้องวาง stop loss ก่อนเข้า ไม่ใช่เคาะไปแล้วเข้าแล้วยังไม่วาง stop loss นะไม่เอานะครับสายเก็งกำไรนะครับต้องคิดโอกาสขาดทุนแค่ 2-3% โอกาสกำไรต้อง 5-10% ถูกไหม ถ้าเกิด peak peak เนี่ยแบบเจอแบบแท่งนี้นะ peak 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 เนี่ย แท่งเขียวสูงเนี่ยเป็น 20% เลยนะ ถูกไหม คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนแต่ว่าใจคุณนะ cut เป็นหรือยังถ้าใจยัง cut ไม่เป็นไม่ต้องมาเทรดเก็งกำไรนะครับเทรดปั้นไปหุ้นปั้นเยอะแยะนะครับหุ้นปั้นเยอะแยะนะก็โอเคครับ GIFT part 2ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มาติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้นตอนนี้นะท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วยที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นและบัญชี TFEX นะครับ นะครับ